สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ 1.4 กค่ะ ข้อ 1 ใหญ่หน้า 12 นะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเรื่องสุดท้ายของบทที่ 1 แล้วใช่ไหมคะ นั่นก็คือเรื่องค่ากลางของข้อมูลนั่นเองค่ะ แต่ วันนี้คุณครูจะพูดถึงค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือ Mean ก่อนนะคะ เรามาดูกันเลย วันนี้เราเรียนเรื่องค่าเฉลี่ยเลขคณิตไปใช่ไหมคะ ก่อนที่จะไปถึงครูจะไปพูดคุณครูจะไปพูดถึงแบบฝึกหัดตรงนั้นนะคะ ขอพูดค่ากลางของข้อมูลนิดนึง ค่ากลางของข้อมูลคืออะไร ก็คือเป็นการนำเสนอและวิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณ เช่นกันครูบอกไว้แบบนี้นะคะ ทีนี้เขาบอกว่าค่ากลางก็คือตัวแทนของข้อมูลทั้งหมดที่จะนำไปใช้เปรียบเทียบนักเรียน เวลาเราพูดถึง ค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐานหรือฐานนิยม Mean median mode เราก็ต้องคิดถึงค่ากลางของข้อมูล หรือเวลาเราพูดถึงค่ากลางของข้อมูล เราก็ต้องคิดถึง 3 สิ่งนี้นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะมาเรียนค่าเฉลี่ยเลขคณิตกันก่อนนะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก่อนคุณครูเคยบอกนักเรียนว่า เวลาเราจะเรียนเรื่องอะไรในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ อันดับแรกเลยเราต้องไปหาอะไรก่อน เราต้องไปหาบทนิยามก่อนนะคะ เหมือนที่เราต้องไปทำความรู้จักก่อนนะคะ เราอยากจะรู้จักสาวสักคนนึงอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องไปอ่านบท เราก็ต้องไปทำความรู้จักถูกไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกัน เราอยากรู้จักค่าเฉลี่ยเลขคณิตอ่ะ เราก็ต้องมาอ่านบทนิยามว่า บทนิยาม เขาบอกถึงน้องคนนี้น้องมีนไว้ว่ายังไง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องมาศึกษานิดนึง พอเราอ่าน แล้วเราก็มาตีความเป็นความเข้าใจของเราอะนะคะ เหมือนค่าเฉลี่ยเลขคณิตอะในบทนิยามอะนะเขาก็บอกว่าจำนวนที่ได้จากการหาร ผลบวก การหารผลบวกเห็นไหมคะ ของข้อมูลทั้งหมดด้วยจำนวนข้อมูล นะคะ ทีนี้จากที่เราอ่านจากที่คุณครูอ่านบทนิยามตรงนี้คุณครูแปลมาได้ว่า คุณครูแปลมาได้ว่าผลรวมของข้อมูลก็หารข้อมูลทั้งหมดนั่นเองเนี่ยค่ะเราทำความรู้จักพอเราทำความรู้จักแล้วเราก็ สรุปให้เธอหน่อยนึงนะคะ สรุปให้น้องเขาหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยวันนี้กลางวันอะตอนกลางวันอะนะคะครูก็ ยกตัวอย่างไว้นะคะ อันนี้มีอยู่ในตัวอย่างในหนังสือนะคะว่าเขาให้คะแนนสอบรายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนมา10คนนะมีรายละเอียดดังนี้ใช่ไหมคะ ก็คือข้อมูลตรงเนี้ย10ตัว การหา Mean ครูก็บอกแล้วว่าให้นะก็คือผลรวมของข้อมูลทั้งหมดหารด้วย หารด้วยข้อมูลทั้งหมดก็คือจำนวนข้อมูลนั่นเองค่ะนักเรียน ก็ผลรวมเราก็จับทุกตัวมาบวกกันเลย บวกกันได้เท่าไหร่เราก็หารด้วยจำนวนข้อมูลคือ10เพราะฉะนั้นข้อตัวอย่างข้อที่1อันนี้ค่ะ คำตอบของ Mean ก็คือ6คะแนน นะคะเป็นต้น คือมันไม่ยากนักเรียนค่ะเรื่องนี้นะเดี๋ยวเราลองไปดูแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ แบบฝึกหัดที่ 1.4 กข้อ1หน้า42นะคะคุณครูจะเฉลยทั้งหมด4ข้อเนาะเอาข้อ1ใหญ่ก่อนนะคะ ทีนี้เขาบอกรายละเอียดไว้เขาบอกว่าจงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลในแต่ละชุดต่อไปนี้เขาให้ข้อมูลนักเรียนมาแล้วแต่เขาไม่ได้บอกจำนวนข้อมูลมาเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องนับเองว่าตรงเนี้ยมีจำนวนเท่าไหร่เหมือนข้อ1อ่ะครูนับได้อ่ะ อุ้ยปากกา เราได้ค่าข้อมูลคือ9ตัวถูกไหมคะ ก่อนอื่นเรามาเขียนก่อนค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับผลรวมของข้อมูลหารด้วยข้อมูล ทั้งหมด เอ๊ะทำไมคุณครูถึงใส่ไม่ครบนะคะ ทีนี้เราหาได้ยังไงเราก็จับข้อมูลทุกตัว3 2 5 8 14 14 5 3 17จับมาบวกกัน นะคะบวกกันได้เท่าไหร่เอ่ย พอนักเรียนบวกกันนักเรียนจะได้70 71ข้อมูลทั้งหมดก็คือ9นะคะ71ส่วน9นะคะ นักเรียนตั้งหารเลยตั้งหารปกติถ้านักเรียนตั้งหารปกตินักเรียนจะเห็นเมื่อเช้าครูสอนไปแล้วก็คือตั้งหารยาวปกตินักเรียนจะรู้ว่ามันเป็นทศนิยมซ้ำอะเนาะมันก็จะได้ประมาณ 7.8888 ไปเรื่อยๆมันคือทศนิยมซ้ำนะคะทีนี้คุณครูบอกว่าให้เราจะใช้แค่2ตำแหน่งเพราะเราใช้2ตำแหน่งเราต้องใส่ค่าประมาณมันไปอะนะคะก็จะได้ประมาณ 7.89 นะคะนี่คือส่วนของข้อ1เนาะทีนี้ข้อ2 ข้อ2นะคะข้อ2มาเลย คุณครูข้อมูลทั้งหมดคุณครูก็ ใส่ไม่หมดนะคะเราก็เติมให้เขาหน่อยนึงข้อ2เราก็ข้อมูลทั้งหมดมี10ตัวนะคะคุณครูก็วางคุณครูก็เขียนให้แล้วนะคะจับมาบวกกันเลย ทั้ง10ตัวมาบวกกันได้32เราก็ตั้ง32หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็คือ10นะคะนักเรียนก็ตั้งหารปกติเลยนะคะทีนี้พอเราหารปกติเราก็จะได้เท่ากับคำตอบก็คือ 3.20 นะคะนี่คือข้อ2นะคะ ต่อนะคะข้อ3เลยข้อ ข้อ 3 ข้อมูลที่เขาให้มาคือ 72 86 90 65 72 และ 68 ข้อมูลคุณครูใส่คำว่าทั้งหมดก่อนนะคะ เอ๊ะคุณครูลืมหมดเลย <laughs> ทั้งหมด ก็คือคุณครูที่ให้เขียนตรงนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่านักเรียนเขียนไปคุณครูมองว่าถ้า4ข้อนักเรียนเขียนอะแสดงว่านักเรียนต้องแบบว่าอ๋อฉันรู้แล้วว่ามีนเธอคืออะไร เธอก็คือผลรวมของข้อมูลหารด้วยข้อมูลทั้งหมดนั่นเองนะคะทีนี้พอเรามาตั้งแบบนี้ปุ๊บข้อ3เรารวมกันเราซัมกันได้เท่าไหร่คะ400เท่าไหร่เอ่ย453 453หารด้วยข้อมูลทั้งหมดก็คือ6นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของมีนข้อนี้ก็คือ 75.50 นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วข้อ3ง่ายไหมเอ่ย ง่ายมากนักเรียนอ่ะต่อข้อ4นะคะ ข้อ4ก็ข้อมูลทั้งหมด ข้อ4คุณครูนับได้ข้อมูลทั้งหมดมี7นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็วางเรียงเลย150บวก86บวก225บวก345บวก410บวก330บวก176นะคะ รวมกันได้เท่าไหร่เอ่ย นักเรียนรวมกันได้ข้อสุดท้ายก็คือ 1,722นะคะ ส่วนด้วย7นะคะ ตั้งหารปกติเลย ข้อนี้ลงตัวนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของมีนก็คือ246นะคะ ตอบแล้ว แค่นี้เอง แค่นี้คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตค่ะนักเรียน นี่คือข้อ1ใหญ่ที่คุณครูให้นักเรียนทำ4ข้อเนาะ ก็ลองดู ลองทำดูแล้วก็มาดูเฉลยเนาะ แล้วถ้าเกิดติดขัดยังไงก็สามารถสอบถามได้หรือถามคุณครูได้นะคะสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้ <laughs> จบแค่นี้สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาเฉลยข้อไหน รอติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ